สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรวันนี้ช่องหนุ่มบ้านนาหาเรื่องก็จะหาเรื่องราวข่าวคราวดีๆที่จะมาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรกันอีกแล้วนะครับว่าวันนี้ก็คือเป็นข่าวดีนั่นเองครับเพราะว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็ได้ปรับขึ้นเบี้ยช่วยเหลือเกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติสูงสุดจะเพิ่มขึ้นถึง 72% นั่นเองครับรายละเอียดจะเป็นเช่นไรก็ก่อนจะเข้าไปฟังก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็มาดูกันที่เมื่อวันที่ 27 สิงหาคม 2564 นายประภัสร์ โพธสุธน รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยถึงการประกาศใช้หลักเกณฑ์การใช้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติด้านการเกษตรฉบับใหม่ 371/2564 ว่ากระทรวงเกษตรสหกรณ์ร่วมกับกระทรวงการคลังประกาศใช้หลักเกณฑ์การให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้านการเกษตรฉบับใหม่ตามที่กระทรวงเกษตรเสนอเพื่อปรับปรุงอัตราการให้ความช่วยเหลือให้มีความเหมาะสมยิ่งขึ้นจากหลักเกณฑ์เดิมตั้งแต่ปี 2556 นั่นเองครับความช่วยเหลือด้านการเกษตรผู้ประสบภัยพิบัติกรณีฉุกเฉินด้านพืชก็มีดังนี้ก็คือจะมีช่วยอะไรบ้างก็ไปดูก็คือ 1 ก็คือข้าวเกษตรกรจะได้รับการเยียวยาถึง 1,340 บาทต่อไร่เพิ่มขึ้นจากเมื่อครั้งก่อนถึง 20.39% จากเดิมชาวนาจะได้รับเยียวยากรณีประสบภัยพิบัติก็แค่ 1,113 บาทต่อไร่ไม่เกิน 30 ไร่ต่อราย 2 ก็คือพืชไร่ก็จะเยียวยาที่ 1,980 บาทต่อไร่เพิ่มขึ้นถึงสูงสุดถึง 72.4% จากเดิมพืชไร่จะได้รับการเยียวยาแค่ 1,048 บาทต่อไร่และก็ไม่เกิน 30 ไร่ต่อรายเช่นเดียวกัน 3 ก็คือพืชสวนเยียวยาที่ 1,980 บาทต่อไร่เพิ่มขึ้น 18% จากเดิมพืชไร่จะได้รับเยียวยาแค่ 1,690 บาทต่อไร่ไม่เกิน 30 ไร่ต่อรายนั่นเอง 4 ก็คือไม้ผลไม้ยืนต้นเยียวยาถึง 4,048 บาทต่อไร่และก็ไม่เกิน 30 ไร่ต่อรายจากเดิมที่ไม่ได้รับการเยียวยาครั้งนี้ถือว่าจะได้รับนั่นเองครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่ผมเอามาบอกกล่าวแก่พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรทุกๆท่านนะครับว่าวันนี้มีอะไรเพิ่มเติมและก็คืบหน้ามานั่นเองครับผมชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดและก็ติดตามให้ทางช่องเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามจะได้ไม่พลาดข่าวเรื่องราวของชาวเกษตรนั่นเองครับ